กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Zone นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์สุดสัปดาห์แล้วนะของการตัดลีก PVP ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น PVP นะครับผม ก็ PVP มันจะตัดลีกทุกๆวันเสาร์4ทุ่มนะครับซึ่งวันนี้ ตอนที่ผมอัดก็เป็นวันเสาร์เวลา3ทุ่มแล้วนะอีก1ชั่วโมงมันก็จะรีลีกกันแล้วนะ ตอนนี้ผมก็อยู่เพชร2นะอันดับที่ 3,774 ผมคิดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขนนก 25 ขนก็น่าจะเพียงพอนะ ถ้าผมขึ้นเพชร1ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นครั้งนี้นะ มาดูกันที่ทีมแรกกันเลยครับผม ก็เป็นทีมนี้นะ เลเวล U 54โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าจะชนะได้ไหม แต่ก็ต้องลองดูครับผมมา ขอตัวช่วยหน่อยนะครับผม ขอผู้พิทักษ์มาช่วย ปล่อยไปครับผม เปิดไปด้วยเห็ดนะ เห็ดสตันไปแล้วนะ ดูดิ คือสตันไปแบบ 2-3 ตัวเลยนะ ดู คือออกมาก็คือโดนอ่ะ ผมเอาอินุยาชะออกแล้วเอาเห็ดพิษมาใส่นะ ถึงอินุยาชะผมจะปั้นมาแม็กซ์ แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันขาดตัวป่วนอะ ทีมผมมันค่อนข้างขาดตัวป่วนนะ ผมก็เลยเอาเห็ดพิษมาใช้แทนนะ ถ้าในอนาคตผมเปิดไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมก็อาจจะปั้นกบขึ้นมาแม็กก็ได้นะ เดี๋ยวผมพูดอะไรของผมเนี่ย ปั้นเห็ดดิ เอากบปั้นเห็ด ปั้นกบอะไรล่ะ นั่นแหละ ถ้าผมเปิดไม่ได้จริงๆ ผมก็จะเอากบ มาปั้นเห็ดแม็ก ซึ่งทีมของผมตอนนี้นะ มันยังไม่เป็นคอมโบ มันยัง มั่วๆอยู่เลยอะ ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตผมก็อยากเล่นไปทางคอมโบนะ ก็คือแบบตัดแร่ก็คือตัดแร่ไปเลยอะ ตัวหนืดก็คือตัวหนืดไปเลยอะ มันถึงจะดึงประสิทธิภาพของทีมขึ้นมาได้แบบมากที่สุดนะ คือการที่แบบเล่นแบบนี้ผมก็อาจจะชนะได้แหละ แต่ทีมมันไม่เป็นคอมโบแล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่โหดอะ ทีมเล่นเองแล้วก็พอเล่นได้ แต่ถ้าเป็นทีมป้องกันอะ มันป้องกันใครไม่ได้เลยเว้ย ตาแรกก็ชนะไปนะครับผม เห็ดที่ผมเอามาเล่นถึงมันจะไม่แม็ก แต่ก็ทำผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ทีมต่อไปแล้วครับผม ก็อาจจะคัดทีมตีนานหน่อยนะ เพราะว่าลีกเพชรนี่ก็คือแบบโหดๆกันทั้งนั้นน่ะ ทีมนี้เหรอ น่าสนใจ แต่คอมโบ โอ้โห คอมโบหนาเตอะเลยว่ะ เป็นคอมโบตัวหนืดนะ ผมไม่อยากจะสู้กับไอทีมที่มันเป็นคอมโบตัวหนืด คอมโบตัดแร่นะ คือแบบสู้ยาก ทีมนี้โอ้โหตัวบินนี่ก็ไม่อยากจะเจอเท่าไหร่หรอก ทีมนี้พอได้นะทีมนี้สู้ไหวผมคิดว่าผมจะสู้ทีมนี้ไหวเว้ย ทีมนี้ก็ไม่เป็น combo เหมือนกันนะคือเป็นตัวเก่งแหละแต่มันไม่ใช่ตัวที่จะเอามา combo กันอะ เปิดไปด้วยเห็ดนะครับผมเห็ดปลา stun ไปไม่โดนนะ ทีมเราโดนของขวัญของไอ้เจ้าบาวตัวตลกแล้วนะตอนนี้เอเลนคือแบบวิ่งไปแถวหน้าแล้วครับผมคือเอเลนผมนี่คือบุกทะลวงอย่างเดียวนะ โอ้โหสมแล้วครับที่เป็นไททันจู่โจม คือแบบเท่าที่ผมสังเกต เอเลนเป็นตัวที่แบบหวังผลได้มากเลยทีมผมอะ เป็นตัวที่ผมหวังผลที่สุดละเพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบ ติดเกียร์7ดาว3ชิ้นคือผมใส่เกียร์7ดาวให้มัน3ชิ้นเลยนะ แล้วแต่ละชิ้นนี่คือแบบดีๆทั้งนั้นอ่ะ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็เป็นตัวที่ผมคาดหวังนะ ตอนนี้คือเอเลนผมวิ่งทะลุทะลวงไปแล้วครับผม ก็ตาที่2ก็ชนะไปครับผม ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะ ตอนนี้คือเราอยู่อันดับที่ 1,900 แล้วนะ หาทีมตีผมคิดว่าชนะอีกสัก 3-4 รอบก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ ไม่แน่นะ ลีกเพชรนี่ก็คือแบบคู่ต่อสู้นี้โหดๆทั้งนั้นเลยนะ ผมก็จะพยายามหลีกเลี่ยงคอมโบแล้วก็ตัวบินก็แล้วกัน ไม่อยากจะเจอเลยจริงๆนะ เป้าหมายที่3ของเราล็อกเป้าหมายแล้วนะครับผม มาดูกันว่าผมจะชนะไหมทีมนี้คือผม ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่คิดว่าสู้ไหว เห็ดปลาสตันไปโดนโจคอนดอร์นะครับผม ติดสตันไปแล้ว ฝั่งนั้นนี่ก็แบบ ถือว่าใช้ได้เลยนะตัว ถือว่าครบทาง ส่วนของผมก็ต้านได้นะตานี้ไม่ยากเกินไปผมคิดว่าตานี้ก็น่าจะชนะได้เหมือนเดิม ดูดิ เอเลนผมคือยืนขวางหน้าแล้วนะดูดิถ้าสังเกตคือเอเลนผมยืนขวางอยู่นะแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มอะตอนนี้เขาทะลวงมาได้แล้ว บวกกันอย่างเมามันดูเอเลน คือแบบมันข้ามแบบข้ามแบบข้าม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 อ่ะดูดิ ดูจากการที่กดแข่งก็น่าจะรู้นะว่าแบบ มันแบ่งเป็นช่วงๆดูถึงหน้าป้อมแล้ว โอ้โห ไม่ผิดหวังจริงๆหน่วยจู่โจมของผม ก็ชนะไปครับผมตาที่3นะ หน่วยจู่โจมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะ ดันแนวหน้าตลอดนะ อันดับที่ 1,200 ตาที่4ใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้ของเรานะ ทีมนี้น่าสนนะ แต่ว่ามีแสง max ว่ะ แต่มันก็ยังไม่เป็น combo อะ สู้ไหวอะ ทีมนี้น่าจะสู้ไหว คือก็เหมือนทีมผมก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ถึงตัวจะโหดแค่ไหนแต่ถ้าไม่มี combo ทีมป้องกันประสิทธิภาพมันก็จะไม่ได้ผลนะ ทีมป้องกันอ่ะมันต้องอาศัย combo ค่อนข้างที่จะเยอะนะในการที่เราจะเอามา combo ถ้าทีมเราไม่มี combo ในการที่แบบ ตัดแร่ตัดเกิดมันก็จะแบบ ทำให้ฝั่งเขาเล่นง่ายอ่ะ เกมเล่นเองเราอาจจะเล่นได้เล่นชนะเหมือนผมอ่ะ แต่ทีมป้องกันคือป้องกันใครไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวตอนปิดคลิปผมจะเปิดให้ดูประวัติการเล่นคือแบบผมโดนตียับมากเลยอ่ะ ยับแบบ ยับจริงๆอ่ะ ตานี้ผมก็มั่นใจนะว่าจะชนะ 90% คือแบบเขาดันผมไม่ได้แน่นอนอ่ะ เศรษฐีนี่ก็ buff แบบ ไม่ก๊อปปี้เลย buff อย่างเดียวเงินปิวว่อนเลย ที่จริงดาวินชีผมก็มีแหละ แต่ว่ามันไม่ max นะ โคนี่เศรษฐีผมปั้นมา max ผมก็เลยใช้โคนี่เศรษฐีไปก่อนเลย ต่อไปครับผมคู่ต่อสู้ที่5ของเราจะเป็นใครกันนะ ผมก็จะพยายาม หลีกเลี่ยงตัวบินก็ยังว่าแหละ ตัวกันบินผมไม่แข็ง แต่บางทีมตัวบินเขาอาจจะโหด แต่ ทีมภาคพื้นเขาอาจจะไม่เก่งอะไรประมาณนี้ ผมก็ตีได้นะ คือผมจะแนะนำเลยว่าผู้เล่นใหม่ควรเน้นภาคพื้นให้แข็งนะ ผู้เล่นเก่าก็ด้วยแหละ คือก่อนที่เราจะมาเล่นบินน่ะ เราต้องเล่นภาคพื้นให้แข็งก่อน ถ้าภาคพื้นเรายืนไม่ได้ตัวบินมันจะไร้ประสิทธิภาพขึ้นมาทันทีเลยนะ ซึ่งผมก็คิดว่าทีมนี้ มีตัวบิน2ตัวก็น่าจะไหว ไปครับผม ทีม1ผมเซตไว้แล้วนะ เป็นผีจีนกันบินครับ ค่อนข้างที่จะเปราะเพราะว่าผมใส่อัตราคีให้มันเน้นๆเลยนะ แต่ก็หวังว่าจะยืนระยะได้ แข็งไปก่อนเลยครับผมตัดกำลังเพื่อให้ผีจีนผมรวมกลุ่มนะ เดี๋ยวโดน skill ตาย ถ้าตัวบินเราไม่แข็งพยายามให้ตัวกันบินของเราอะ จับกลุ่มกันไว้นะถ้าตัวกันบินเรายังแบบไม่ max อะ พยายามแบบเอาตัวมา buff อะ ให้ตัวกันบินเรายืนได้เนี่ย ถ้ามันเกาะกลุ่มได้ต่อให้ ตัวบินฝั่งตรงข้ามจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็โดนเตะร่วงได้นะ ถ้าเป็นปกติผมก็จะไม่กดอมตะนะเมื่อกี้อ่ะ คือแบบ ยังไงเขาก็ตีผมไม่ตาย แต่ผมกลัวไอ้ผีจีนผมตายนะ เพราะว่าแข็งคือมันแรงมากอ่ะ ผมก็เลยต้องกดอมตะ save ไว้ ไม่ต้องไปห่วงครับ item ใช้ๆไปครับ คุ้มอยู่แล้ว ดีกว่าแพ้นะ แพ้นี่ไม่คุ้มเลยนะ รอบที่5ผ่านไป ก็ยังไม่ขึ้นนะ ตอนนี้เราก็ใกล้ความเป็นจริงนะ เราสู้มา5รอบเรายังไม่แพ้เลย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับผม การคัดทีม ดูยังไงก็ดูอย่างทีมเนี้ย มันมีคอมโบอ่ะ แล้วก็ผ่านมันไปนะ คือที่ผมแนะนำเลยหลักๆก็คือข้ามทีมที่เป็นคอมโบหนาๆ 2เลยก็คือข้ามไอ้พวกที่แบบมีแสงมืดเยอะๆอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบแล้วปั้นแม็กอ่ะ อย่าไปสู้กับมันเลย แสงมืดคือมันเป็นเรนเจอร์ที่โหดมากเลยนะ ต่อให้ไม่มีโคโลโบมีแค่แสงมืดก็สามารถที่เอาชนะได้ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามหลีกเลี่ยงทีมคอมโบกับทีมที่มีตัวธาตุพิเศษเยอะๆนะ เพราะผมสู้ไม่ไหวจริงๆ ก็แต่ละคนการคัดทีมก็ไม่เหมือนกันแหละ มาตรฐานการคัดทีมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่ทีมเราด้วยว่าเราสู้ไหวประมาณไหนนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้พิจารณากันเอาแล้วกัน ส่วนของผมก็ตาม2ข้อที่ผมบอกแหละ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลี่ยงการบิน เลี่ยงไอตัวบินนะ เพราะว่าการบินไม่แข็ง สำหรับผมนะ เจอตัวบินนี้คือแบบถ้าภาคพื้นไม่อ่อนจริงผมไม่ยุ่งเลยนะ เกมที่6ก็คงจะชนะได้แบบสบายๆครับ เอเลนไททันจู่โจม เอามาเลยลูก พัดสวนไปเลยนะ เอเลนของผมปกติมันไม่ได้วิ่งไวขนาดนี้ แต่ว่าผมใส่เกียร์ช่องตกแต่งเป็นวิ่งไวแล้วก็เพิ่มศักยภาพวิ่งไวจนเต็มแล้วนะ ตอนนี้เอเลนของผมก็วิ่งไวมากๆ ขึ้นยังโอเคขึ้นแล้ว แต่ว่ามีสิทธิ์ตกอีกรอบ รอบที่7 ใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้ของเรา ขอตีอีกรอบนึงก็แล้วกัน กันตกนะ พอขึ้นเพชร1แล้วหาทีมตียากจังเลยอะทีมนี้เหรอ โอเค ลองดูนะ ก็ไม่คิดว่าจะไหวหรอกครับ แต่มันจะชักช้านะ ถ้ามัวแต่รีหานะ ตอนนี้มันก็จะ สามทุ่มครึ่ง แล้วนะ ที่ผมอัดคลิปมาเนี่ย ดูอาจจะแป๊บเดียวแต่ว่าผมรีทีมนานมากเลยนะ จะ สามทุ่มครึ่ง แล้ว ตอนนี้เห็ดของผมก็ทำงานดีนะ สตันจระเข้ไปแล้วตัวหนึ่ง แต่เจมม่วงของเขาก็แข่งผมมาแล้วนะ แต่ผมก็ไม่ได้หวั่นนะ ไอ้ไทกะก็คือแบบยังแรงแต่ว่ารู้สึกว่าแอบบาง แต่ damage ก็ยังแบบ แรงอยู่ดี ตอนนี้ทีมผมเหมือนโดนดันนะ อาจเห็นอาจจะโดนดัน แต่ว่าทีมผมมันเกาะกลุ่มดีมากเลย การที่เกาะกลุ่มแบบนี้ข้อดีก็คือไอ้พวกตัวที่มัน buff ใกล้ๆมันจะทำให้แบบ เราแบบ buff ทั่วถึงกันทุกตัวนะ แล้วมันจะทำให้ทีมเราแข็งแกร่ง และอีกอย่างแบบเนี้ยเขาดันผมอยู่แต่เขากลับพัดก่อน เลยทำให้เขาเสียเปรียบนะ การที่เขาพัดก่อนผมมั่นใจ 90% เลยว่าจะชนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามพัดก่อนคือยังไงก็ชนะ อาจจะไม่100แต่ก็ 90มาดูนะ ดูดิ เล่นมา7ตานะ เอา7ตาไปเนี่ย โอเค เล่นมา7ตาชนะ7ตาครับผม แล้วดูทีมป้องกันของผมคือแพ้รัวๆครับ มีชนะบ้างแต่ก็แพ้เป็นส่วนใหญ่ ก็อย่างว่านะครับ พอไม่มีคอมโบก็ เล่นยากนะ ภารกิจวันนี้ของเราก็สำเร็จนะครับ ผมขึ้นเพชร1มาได้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายครับ